สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้อินก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปทานข้าวด้วยกันนะคะ พอดีเป็นช่วงวันเด็กเนาะก็พาหลานๆนะคะ ไปทานข้าวแถว นวนครนะคะ แถวเส้นรังสิตเนาะ ไปกันเลยค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ
แม่ไปว่ายน้ำกัน
มาเยี่ยมบ้านใหม่
โอ้นี่ขนาดบ้านเขาไม่มีคนอยู่นะเขายังแบบเนาะ
เขายังสะอาดเนาะเขาจ้างเขาแอบจ้างแม่บ้านหรือเปล่าวะ
เออ
เขาแอบจ้างแม่บ้านหรือเปล่า
ไปบนห้องได้นะ
นี่
พรีเซนต์มากอ่ะ
อืมแล้ว
ภูมิใจเสนอมาก
อืมอุ้ยเหมือนบ้านเจ้าไก่คล้ายๆเนาะเหมือนกันใช่ไหม
ฮะข้างบนกี่ห้องนะ
จ้ะ
ก็ฉันก็จองเราก็จองห้องหนึ่ง
คนตัวเล็กก็นอนห้องเล็กไป
อันนี้ห้องใหญ่
อ้าว
อ๋อ เออว่ะพอดี
อันนี้ไหนอ่ะ
พอดี นี่เขาเป็นแบบ built-in ไง
อืม
เออ
สวยงาม สีเขียว
เอา
เออ
สีเขียวรู้เลยอันนี้ของใคร
Yellow
อันนี้ของใครเป็นของใครเนี่ยของใครของ อ๋อ
อันนี้ของห้องพี่วีเหรอคะ
ไอห้องพี่วีค่ะ
ทำไมเสียงป้านวลมัน
เสียงสองไงลูก เสียงสองไงลูก
เรียกไม่บอก
ทำไมอ่ะลูก
อ่ะใครมาเปิดไว้นี่
เออเออ
ก็เปิดไว้เพราะว่ากลิ่นไม้
มีใครแอบ
อ๋อกลิ่นไม้ของใหม่อุ้ยแต่ว่าดีพี่นนท์ดูบรรยากาศ
อืม อืม ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคได้อยู่นะ
จะได้อยู่เนาะ
อืม
เพราะว่าแม่บอกว่าไม่อยากให้เอา
นั่นไง เนี่ยป้าซิเล็ก
ใช่
ไม่มีอะไร
อืม
เออ
ไม่มีอะไรใช่ไม่มีอะไร
แม่จะแป๊บ
ไม่มีเลโก้นะ ไม่มีเลโก้
อืม
แล้วทำไมมีเนี้ย
ห้องเด็กผู้ชาย
เออห้องผู้ชายเนาะ
โอ๊ยป้าชอบต้นนี้จังเลยอ่ะ สวย
ต้น ต้นจามจุรี อันนี้คือต้นจามจุรี หรือว่าต้นสำฉาประมาณนี้
มันสวยเนาะว่าพอมันนั่นละชอบ
มันผลัดไปไงมันจะออกฤดูใหม่ละ
จำได้หนูเห็นหนู
เออสวยจริงเอาเพลงเดิมก็ได้เนี่ยเอาได้เพลงไหนอ่ะ
ดูมันไม่ขึ้นเลยนี่ไงดูดิ
ต้องเอาเครื่องฉันไหม
มีไหม
ไม่มันอาจจะ
ไม่มัน
แป๊บนึง
ต้องจูนอีกไงไม่ต้องหรอกเอาไปเพลงเดียว
เออมันต้องจูนเข้าอันนี้
เออ
เพลงสุดท้ายละเดี๋ยวดูก่อน โอ้เน็ต ย้อนกลับไปสิแต่ละย้อนเออไม่ล้างอุปกรณ์ล้างอุปกรณ์ แล้วก็ เอาข้าวผัดเธอเอาข้าวผัดปูไหม ข้าวผัดปูไหมข้าวผัดไหมข้าวผัดไหม ไม่เอาไม่มีใครกินผักไม่เอาข้าวผัดถ้างั้นเอาตำถาดทะเลเดือดไหม รู้จักกับข้าวได้เร็วนะเนี่ย
แดนไกล รู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลา จะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย
ยากแต่ว่า เรายกไปให้ตานะ อันนี้นะ มีตำถาดโอ้ตำถาดน่ากิน โอ้ตำถาดน่ากินว่ะ พี่นันดู
ไม่เป็นไร แล้วรักก็จากคือใจคน ที่บอกว่ารักก็จากไปแล้ว ที่จากไปแล้วก็ยังไม่แล้วกันไป ร้องไห้
ขยายไป
ชั่วฟ้าดินสลายสัญญาใจคนไหนบอกรักแล้วไม่ลวงหลอกคนที่บอกอยู่ที่ไหน
อ๋อรถเราเอง
แล้วคนเมื่อกี้ต้าขยับรถหน่อยนะเพราะว่า กีตาร์ออกรถเบนซ์
น่ากินมาก
ป้ายแดง แต่สะกิดหน่อยเดียวเลยโอ้โหไม่ได้เลย
อันนั้นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เลยไม่ได้
ครับผม
อ๋อ
เอ้ย เมื่อกองคุยกับพี่เขาหน่อย
กรอบ
พี่เขาเป็นอะไรดี พี่ใส่แว่นนี่แหละ
กินสิ
คนใส่แว่นหน้าตาดีนะวันเนี้ย
ก็กินแล้วก็กินไปสิ
นั่นไง
ได้กินได้กิน
เขายืม200หน่อย
หารครึ่งนะ
อ้าว
ได้แม้เหมือนลิตตลอดเลยลิตก็เหมือนกันจะหารครึ่งอะ
พี่ขอเพียวๆสักแก้วได้ไหมครับ นี่
เผื่ออัดเสียงอาจจะ
ไปขอเพลงให้หน่อย ไปขอเพลง
เสียงจะดีขึ้น
ไออะไรนะ
เรียกกระตุ้นเสียง
เอ
เมื่อกองคุย
ที่ฉันขอเธอวันเมื่อตอนเย็นอะวีระ
เมื่อกองคุยตัวนี้เมื่อกองทอล์กโชว์
ที่ฉันขอเธอเมื่อตอนเย็นอ่ะเธอบอกเธอร้องไม่ได้
เดี๋ยวด้วย
ละไว้ในฐานที่เข้าใจไง
วันนี้ผมใส่ชุดมาเป็นพิเศษเลยชุดลูกเสือ
ไม่บอกว่าเออ
สมัยเด็กๆผมก็เลยถือโอกาสใส่ชุดลูกเสือมานะ
ร้องอาจจะ
วันเด็กแห่งชาติหลายท่านก็อาจจะไป พาครอบครัว
อ๋อวันนี้วันเด็กใช่ไหมคุณ
คนเยอะมากอ่ะ
แล้วเด็กเมื่อกองอยู่ไหนครับ
เด็กเด็กอยู่แถวซอยแมนฮัตตันครับ
คาราโอเกะใช่ไหม
ครับเด็กคาราโอเกะครับ ถามทำไมเนี่ย
เสียง
เขมรซะงั้นใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะปากซีด โอ้พี่เอ๋รูปตัวเองสวยอยู่นะเนี่ย อะไรนะ
ต้องใส่
สนุกครับอยู่มันเกิดที่ทางเป็นตรงตรงสลาตาสารคามเผาอยู่จึงมานาแสดงบุญแสดงเอาเดินต้องบอกกล่าวเอ้ยมาเดินเกินเรียนใจต้องแน่แน่ด้วยสังเด็กบอกอยากให้เป็นเขาเกิดมาเทียมคนไม่ตั้งใจระวังคอยเสียต้องใส่ต้องรอง ส่งถึงวนไว้รุ่นน้องสาว ชอบต้องเจ้าร้อยและต่อจองบริกีฬาในรุ่นมาแล้วสองเยอะต้องเป็นความสองร้องร้องต้องใจ
เดี๋ยวรอท่อนก้อยก่อน
ผม
เอากินก่อน
มาแล้วน้ำตาลมาแล้วน้ำตาลที่หัวใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเดี๋ยวคอยสกิดเอาไว้งานนี้เลยไม่งานนี้เลยไม่ไม่ได้เมา ไม่อยากพาเมียมาเลยงานนี้ไม่อยากพบเมียเลยเราไม่ได้ศิลปินเลี้ยงหมู ยาวไปยาวไป ก็อย่าไปบังน้ำคืน เป็นศิลปินเลี้ยงหมู เกินเป็นผู้ดนตรี เกินเป็นเดือแม่ ถ้าเป็นนี่บ่เศร้า สอนดนตรีสากล สอนดนตรีพื้นบ้าน เสียงดนตรีเสียงหมู เสียงกันอยู่ทั้งวัน ลูกศิษย์ลูกหางูกัน ว่าคู่บัวมีสักวะ เนี่ยเป็นนักฟังนอกหัวนอกคอม นอกทางนอกหู เนี่ยเป็นนักฟังนอกหัวนอกคอม นอกทางเป็นคู่ดนตรี เป็นเดอะแมนแฟมิลี่ แต่เป็นนี่บ่เศร้า เป็นดินนี่
ก็มาถึงสถานีวุฒากาศนะคะทุกคน <laughs> หมุนไม่ได้ค่ะ ไปค่ะทุกคนกลับบ้านกัน